สวัสดีปีใหม่ค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงของคนเกิดราศีเมษประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ก่อนที่จะดูดวงก็อาจารย์ก้อยมาลินีก็ขออวยพรนะคะว่าขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์ก้อยนะคะ มีความสุขสดชื่นสมหวังสมปรารถนาทุกๆประการค่ะ มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายทำอะไรก็ขอให้กิจการเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ และก็พร้อมที่จะเดินสู้ไปข้างหน้านะคะ และก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ คนราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีเมษค่ะ การงานไพ่ใบแรกราชาเหรียญค่ะ ในช่วงมกรากุมภาเนี่ยงานอาจจะเยอะหรือได้รับภารกิจใหม่ๆเพิ่มเติม ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็สามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ ใครที่ทำงานกับครอบครัวเรื่องต่างๆที่มันดูวุ่นวายหรือพูดกันแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือมีความกดดันกันไปกดดันกันมา ในช่วงนี้งานครอบครัวก็จะกลับมาราบรื่นมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์วางแผนที่อยากจะขยายธุรกิจเพิ่มเติม คนที่ทำงานออฟฟิศผลจากการทำงานของคุณ เจ้านายก็ชื่นชม มีเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ มีโอกาสที่จะเดินทางเป็นตัวแทนขององค์กรนะคะ ไปประชุมสัมมนากับบริษัทใหญ่ๆ หรือบริษัทต่างประเทศ หรือแม้แต่คุณมีโอกาสที่จะพบเจอผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็ชี้แนะช่องทางในการทำธุรกิจได้ไพ่ใบที่สอง ไพ่ราชาไม้เท้า กิจการค้าขายกลับมาหมุนเวียนนะคะ มีรายได้เข้ามาดี ใครที่มีโครงการใหญ่ๆ ที่เมื่อก่อนเนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญา แต่ว่าสัญญาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ในช่วงนี้ก็สัญญาอาจจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอย เป็นประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย มีเกณฑ์ที่จะเริ่มลงทุน เริ่มที่จะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือแม้แต่คนที่สมัครงานไว้ มีโอกาสจะได้รับการพิจารณาได้รับข่าวดี ได้หน้าที่การงานที่ก้าวหน้ามากขึ้น มีผลตอบแทนมากขึ้น และงานนั้นมั่นคงด้วยค่ะ ไพ่ใบที่สาม ไพ่ The Tower เรื่องของคนที่มีความรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้กับระบบองค์กรที่ตัวเองทำ อยากจะไปทำงานอื่น เขาก็บอกว่าลองมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมให้เข้ากับระบบใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะมีการแบบว่าทั้งระบบทั้งองค์กรหรือแม้แต่เจ้านายอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิม ไพ่ The Tower เขาบอกว่าเฮ้ยอย่าท้อแท้นะ ต้องปรับปรุงและต้องเตรียมพร้อมเตรียมกำลังกายกำลังใจ แล้วก็ลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆดู อาจจะทำให้คุณมีโอกาสนะคะ มีความก้าวหน้ามากขึ้น หรือหากรู้สึกท้อแท้นะคะ ไพ่ The Tower บอกว่าอย่าเพิ่งไปรีบออกจากงานกระทันหัน มี เรื่องเกี่ยวกับการงานอยู่ในสมองเยอะที่อยากจะทำแต่ว่าจังหวะโอกาสหรือเรื่องของเงินทุนของใครบางคนอาจจะไม่มากพอไม่ต้องไปท้อโอกาสของคุณจะมีเข้ามาดีๆอย่างแน่นอนและคุณก็ จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีอย่างแน่นอนบางคนที่ทำธุรกิจอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วถ้าหากธุรกิจนั้นมันไม่ไหวต้องไปยื้อแล้วคุณยังมีโอกาสที่จะทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าคุณมีคลังปัญญาคลังความรู้ของคุณอยู่และก็มีพันธมิตรหรือมีคนที่จะ ชี้แนะหรือใครที่ตกงานมานานเนี่ยไพ่ The Tower เขาบอกว่าจะมีคนมาชักชวนหรือแนะนำงานใหม่ๆให้ด้วยเช่นกันค่ะมาดูเรื่องการเงินกันค่ะไพ่ใบแรกไพ่หนึ่งไม้เท้าการเงินของคุณจะดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นคนที่ทำงานประจำคุณมีเกณฑ์ได้รับการพิจารณาเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคุณหางานที่ใหม่คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นทำให้มีเงินเก็บหรือพร้อมที่จะเคลียร์ปัญหาภาระหนี้สินกิจการค้าขายจะกลับมาคึกคักมีผลตอบแทนที่ดีจะมีโชคลาภไม่คาดฝันด้วยนะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะไพ่ห้าถ้วยคุณอาจจะมีความกังวลกับเรื่องของการให้หยิบยืมเงินไปกับเครือญาติเวลาคุณจะทวงก็กลายเป็นขัดแย้งกันหรือคุณพูดอย่างเขาก็ไปพูดอย่างช่วงนี้ต้องระวังการทวงถามเงินนะคะก็คงจะต้องเลื่อนไปก่อนจะดีกว่าค่ะจะได้ไม่ขัดแย้งกันต้องระวังทรัพย์สินจะเสียหายหรือตัวเองจะต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายโดยไม่ได้เป็นความผิดของตัวเองเรื่องของเครือญาตินะคะไปทำให้ทรัพย์สินคนอื่นเสียหายไปมีเรื่องคุณก็ต้องเอาเงินมาช่วยการเงินของคุณก็จะรั่วไหลในส่วนนี้เพราะจะเป็นรายจ่ายของคนรอบข้างมากกว่านะคะแล้วก็ระวังเรื่องของบางทีทรัพย์สินบางอย่างก็อาจจะสูญหายหรือถูกขโมยได้ด้วยเช่นกันค่ะไพ่ใบที่สามห้าดาบโดยภาพรวมการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วรายได้ของคุณเข้ามาดีแต่เขาเตือนเรื่องของค่าใช้จ่ายเขาเตือนเรื่องที่ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไปอย่างอาทิเช่นใครที่ลงทุนมาแล้วเนี่ยอาจจะมีรายได้ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นักเพราะว่าคู่แข่งเยอะ ตัวของคุณอาจจะต้องทุ่มเทมากขึ้นการประชาสัมพันธ์มากขึ้นอีกหน่อยช่วงมีนาเมษาการเงินหรือผลตอบแทนถ้าหากลงทุนไปแล้วเนี่ยมันจะได้กำไรขึ้นมาค่ะแล้วทำให้คุณมีกำลังใจในการทำงานเรื่องของการที่จะลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปถ้าคุณรู้สึกว่าข่าวๆในช่วงนี้ มันไม่ค่อยจะได้ข้อมูลที่เต็มที่เท่าไหร่นักหรือ อาจจะได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องคุณต้องปรึกษาผู้รู้ก่อนการลงทุนนะคะเงินจะได้ไม่รั่วไหลและจะไม่จะได้ไม่ถูกโกงค่ะดูเรื่องความรักของคนโสดกันค่ะไพ่ใบแรก Temperance Temperance เขาบอกว่าคนโสดช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาจีบมาชอบหรือตัวเองก็เป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแต่คุณจะเป็นคนที่ว่าเออคุยเป็นเพื่อนก่อนยังรักษาสถานภาพคือยังไม่ได้ไปชัดเจนอะไรกับใครความรักของคนโสดยังไม่ตอบโจทย์ตัวเองหรือยังไม่ได้เจอคนที่ใช่เท่าไหร่ค่ะแต่คุณก็ยังรักษามิตรภาพดีๆมากกว่าค่ะไพ่ใบที่สองไพ่เจ็ดถ้วยด้วยที่ว่าคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างที่แบบเออมีคนถามไหมว่าเอ้ยคุณเป็นคนเลือกไหมจริงๆคุณก็เลือกแหละแต่ว่าอาจจะมีมาตรฐานอะไรเยอะแยะนะคะแต่ทีนี้ไพ่ใบสองคือเจ็ดถ้วยก็ด้วยความบังเอิญคุณก็จะไปเจอคนที่ว่ามาจีบคุณเนี่ยเหมือนชอบคุณเหลือเกินแต่พอเอาไปมาก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือบางทีคุณก็เริ่มมีเซนส์ว่าไอ้คนที่มาคุยกับเราเนี่ยแน่น่าจะไม่ใช่คุยกับคุณคนเดียวน่าจะมีแฟนหรือน่าจะไปจีบจีบคนนู้นอยู่มันก็เป็นผลดีนะคะมันก็เรียกว่ามีลางสังหรณ์แม่นหรือมีเซนส์ว่าคนมาจีบคนมาชอบช่วงนี้เชื่อถือมากก็ไม่ได้บางทีจะเจอคนเจ้าชู้คนไม่จริงใจใบที่สามไพ่เดอะฟูก็ตอบโจทย์ของคนโสดด้วยอารมณ์ของไพ่ค่ะว่า คนโสดเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นเขาก็รู้ค่ะว่ามีคนเข้ามาแล้วเขาก็รู้ว่าจะคุยอย่างไรและเขาก็รู้ว่าเมื่อคุยแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ใช่คนโสดเขาก็ไม่ได้แคร์ค่ะเขาก็มีหน้าที่การงานมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะถึงแม้ว่าสถานการณ์ไพ่เดอะฟูเนี่ยบางคนอาจจะอยู่ในลักษณะแบบเพื่อนฝูงก็อุตส่าห์แนะนำคนดีๆหรือผู้ใหญ่ก็อุตส่าห์แนะนำคนดีๆหามาให้เลยแต่คนโสดก็บอกยังไม่ค่อยถูกใจเขาเขายังอยากจะ ทำอะไรเขายังมีความใฝ่ฝันที่อยากทำนู่นทำนี่ยังไม่อยากจะยึดติดกับใครในช่วงนี้นะคะก็ยังมองว่ามีความสุขกับสิ่งที่เป็นเป็นคนโสดที่แบบโสดแบบหล่อๆสวยๆโสดแบบมีชีวิตร่าเริงล้านลาไปค่ะคนมีคู่นะคะไพ่ใบแรก The Empress ช่วงนี้ คุณอาจจะได้รับการเอาอกเอาใจจากแฟนจากคนรักนะคะ จะได้สิ่งของหรือมีเกณฑ์อยากจะสร้างครอบครัวหรือบางคนก็ถ้าแต่งงานก็มีโอกาสที่จะมีทายาทแต่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่ายังเหมือนกับเป็นคนที่แบบเรียกร้องความสนใจจากคนรักอยากให้คนรักเข้าใจตัวเองมากกว่านี้และไพ่ใบที่สองคือไพ่แปดดาบอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเมื่อก่อนว่า คุณขัดแย้งกับแฟนหรือผิดหวังในด้านพฤติกรรมของคนรักที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องจนทำให้ ครอบครัวเกือบจะเลิกลากันไปแต่ก็พยายามที่จะปรับตัวแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันแต่ก็เป็นความรักแบบเหมือนตัวของคุณเองเนี่ยก็ดูแล้วมีความสุขแต่จริงๆแล้วก็ยังหวาดระแวงกับคู่ครองกับคนรักว่าจะหลอกลวงไหมหรือมีคนอื่นซ่อนเร้นอยู่ไหมมันก็มีบ้างที่จะขัดแย้งหรืองอนหรือคุยแล้วนิดนิดหน่อยๆก็จะ คุยเรื่องเก่าๆขึ้นมาให้มีประเด็นหรือให้มีปัญหากันใบที่สามไพ่พระฤาษีเขาก็เลยบอกว่า ถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะว่าความรักกลับมาดีกันแต่ก็อาจจะอยู่ลักษณะ หวาดระแวงหรือกลัวจะเกิดการ มีมือที่สามเข้ามาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่พระฤาษีเขาก็บอกว่ามันคงต้อง ใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะคะหรือเรื่องของความเมตตาการให้อภัยเชื่อใจกันใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์สุขภาพร่างกายไพ่ใบแรกอัศวินดาบสุขภาพร่างกายของคุณ ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ บางทีอาจจะต้องขับรถขับยวดยานพาหนะ หรือแม้แต่เรื่องของการทำงานที่แบบนั่งนานๆ หรืออยู่ในท่านานๆ ท่าเดิมนานๆ ก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องของกระดูก เรื่องของกล้ามเนื้ออาจจะอักเสบนะคะ แล้วก็เรื่องของอารมณ์มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำในเวลาเร่งรัด ในเวลาที่ต้องตัดสินใจทำให้อารมณ์อาจจะหงุดหงิด นะ ก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วสุขภาพของคุณแข็งแรงดีค่ะใบที่สองต่อเนื่องกับเรื่องของสุขภาพค่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าก็ระมัดระวังเรื่องของการใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก่อนการปฏิบัติหน้าที่ต้องตรวจสอบเผื่อมันจะชำรุดมาก่อนหน้านี้ จะได้ไม่เกิดปัญหาจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ คุณอาจจะเครียดกังวลกับเวลาคุณจะทำอะไรเนี่ยมันมีคนชอบแข่งขันปัดแข้งปัดขามันก็ทำให้หงุดหงิดใจบ้าง อันนี้ก็เป็นปกติของการทำงานนะคะ เรื่องไร้สาระก็ใส่ใจมากไม่ได้หรอกทำให้ไม่งั้นเดี๋ยวงานมันจะไม่ขับเคลื่อนนะคะ ข้อเสนอแนะเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ ไพ่เดอะซัน ไพ่เดอะซันถือว่าเป็นตัวตนของคุณอย่างแท้จริง เพราะจริงๆคุณราศีเมษเนี่ยถึงแม้เขาจะมีอุปสรรคอะไรเนี่ยเขาจะหาวิธีการแก้ไขปัญหาของเขาได้ แต่บางครั้งเขาอาจจะใจร้อนไปนิดหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้ขอบอกได้เลยค่ะว่าอะไรที่คุณทำอยู่ ขอให้ทำต่อไปโฟกัสให้มากที่สุด และมีเป้าหมายให้ชัดเจนคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองกลับมาอีกรอบหนึ่ง เจริญแล้วก็จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ มีโอกาสจะได้รับความเมตตา คนจะเข้ามาช่วยอุดหนุนสนับสนุน ผู้ใหญ่จะเข้ามาชื่นชม และใครที่ทำงานอยู่ช่วงนี้ชาวราศีเมษจะได้รับชื่อเสียงและได้รับรางวัล ได้รับเรื่องของหน้าที่การงานที่ ก้าวหน้าและมั่นคงมากขึ้นค่ะ ขออวยพรและขอเอาใจช่วยนะคะ คลิปนี้ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ